โอเค นี่จะเป็นช่วงเวลาที่ผมตื่นเต้นมากๆนะครับ แต่ตอนนี้คือผมกินข้าวอิ่มๆ ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะพูดอะไรไม่ได้เยอะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาสุ่มลูกแก้วที่ดองไว้ มาตลอด คือก็เพิ่งดองไว้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะ re season แล้วนะครับ ก็เลย คิดว่าจะมาสุ่มหน่อยดีกว่านะครับ ซึ่งไอ้ลูกแก้วที่ผมเก็บไว้ก็เริ่มเก็บตั้งแต่ช่วงซีซั่น25 แต่ว่าช่วงซีซั่นนั้นเนี่ยก็เป็น เพิ่งมาเก็บตอนท้ายซีซั่นนะฮะ ก็เลยลูกแก้วไม่ได้เยอะขนาดนั้น ส่วนลูกแก้ว rank ก็เก็บเอาไว้ก่อน โอเค จะเริ่มสุ่มแล้วนะ 3 เอ้ย เราหวังอะไรได้วะ นี่ตั้งแต่ไหนเนี่ย ตั้งแต่อีทากวามาช่วงแรกๆ โอเค ไปเริ่ม skin สวย อันนี้เป็น skin แม่งู โอเค ไม่มีอะไร ลีโอผมได้ไปแล้วด้วยนะ โอเค ต่อไปก็เป็นแกนที่ 26 นะครับ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะแจกฟรีประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ 30 หรือ ไม่รู้เท่าไหร่อะแต่น่าจะประมาณหลักสิบเนี่ยแหละ โอเค ฮึบ อันนี้เป็นไอ้อะไรวะ ลูกแก้วนักข่าวใช่ไหม skin ทองนักข่าว ท่านอนของคนป่าแล้วก็ผู้อย่างรู้โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอเค บอกเลยว่าผมอยากได้ skin นี้มากๆนะครับ ดีแล้วที่มันไม่ใช่โจเซฟ เพราะว่าผมไม่ถนัดเล่นโจเซฟ โอเค ใกล้หมดยังอะ ถ้าเคารพของใคร เคารพของแมงมุม โอเค หมดแล้วมั้งอันนี้ หมดแล้วนะฮะ โอเค อย่างน้อยก็ได้กำไรมากกว่าเกลือนะ โอเค ได้มา skin หนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้ว ต่อมาเป็น อันนี้ยังอยู่26อยู่ใช่ไหมอ๋อใช่ ไอ้ นักมายากล เห็นเขาว่ากันว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะฮะ ถ้านอนนักเต้นหญิง อ๋อฮะ อีตากวา นี่ท่าเตรียมพร้อมใครอะท่าเตรียมพร้อมนักสำรวจ มีแล้วด้วยนะ26 ลูกไม่ออกทองให้ฉันหน่อยเหรอ โอเค อันนี้เป็นแกน27นะครับก็ซีซั่นนี้แหละเดี๋ยวผ่านเดือนนี้ไปก็จะ re season แล้วนะโอเคสุ่มน่าจะประมาณ3ครั้ง อันนี้เป็นลูกแก้วจากการเดินเต๋าหมดเลยนะครับคือไม่มีแบบว่าไม่มีอย่างอื่นมาเจือปนนะ ออกม่วงมาให้หน่อยก็ยังดีนะถึงแม้ว่ามันจะไม่จำกัดก็เถอะ มาสุดท้ายแล้ว ข้ามแล้วสีฟ้าข้ามอันนี้ของใครแม่มดแห่งความฝันโอเค ถ้าพร้อมของ แม่มดสาวนี่ของอีกแล้วเหรอ ฮัทชัดชะฮัทชัดชะ ฮัทชัดชะไม่ออกทองเลย skin ซ้ำอีกต่างหากโอ้ย สุดท้ายนะ นี่คือสุดท้ายแล้วนะทั้งหมดนี่คือไม่เหลืออะไรแล้วนะ พระเจ้า ขอร้องไหน ขอร้องแหละอะไรก็ได้อะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อลืมไปตอนแรกผมคิดว่าเป็นลูกแก้วของโอเปร่า โอเค คิดในแง่ดีนะอย่างน้อยเราก็ได้มา2 skin นะเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมคาดหวังอยากได้เยอะกว่านี้นะเพราะว่า ไอแบบอุตส่าห์ดองไว้ตั้ง3ซีซั่นเลยนะเนี่ยแม้ว่าช่วงดองแรกๆจะแบบน้อยก็เถอะนะแต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวซีซั่นหน้าค่อยเริ่มดองใหม่ อันนี้ก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะ โอเคส่วนแถมแล้วกันนะครับตอนแรกกะว่าจะไม่สุ่มลูกแก้วแรงแล้วนะครับแต่คิดไปคิดมาก็ไหนๆก็จะรีซีซั่นทั้งทีก็เดี๋ยวคิดว่าจะเริ่มเก็บตั้งแต่1ทั้งหมดเลยก็แล้วกัน โอเค ลูกแก้วเครื่องประดับผมจะไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับผม อ่าฮะ very good เอ้า <laughs> ออกซ้ำทำไมสุดท้าย ผมว่าแปลกๆ